สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่19 สิงหาคมนะฮะ วันนี้ก็พอตื่นมาก็ ลงไปทำงานข้างล่างนะฮะลงไปทำงานข้างล่างวันนี้ลงไปทำงานข้างล่างทั้งวันเลย ก็ ไปช่วยเขานิดนึงนะฮะมันนี้แบบมันก็คนเยอะแหละก็แบบไม่ค่อยได้ทำอะไรมากแต่ก็ยังได้ลงไปช่วยแหละก็ยังดีกว่านั่งอยู่บนห้องเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะฮะช่วงนี้มัน ไอ้พวกงานที่อาจารย์สั่งงานพวกอะไรก็เสร็จหมดแล้วก็เลยตอนนี้ก็เลย มีเวลาลงไปทำงานข้างล่างนะฮะก็ลงไปทำงานข้างล่างมันเรียบร้อย ก็นั่นแหละก็แล้วก็หลังจากนั้นผมก็นี่ <laughs> วันนี้มันไม่มีอะไรมากนอกจากทำงานแล้วพอผมกลับขึ้นมาผมก็เนี่ยเล่น Nintendo Switch ต่อนะฮะเพราะว่าไอ้ Mario Kart 8 ของผมนี่แบบ <laughs> มันสนุกอะ <laughs> แบบพอผมเริ่มเล่นใน ไอ้โหมดที่มันรถมันเร็วขึ้นอะมันรู้สึกแบบได้เลยว่าเฮ้ย เกมนี้มันสนุกกว่าที่กูคิดไว้ตอนเล่นตอนแรกเพราะว่าตอนแรกผมเล่นในพวก แบบผมเริ่มเล่นปกติเวลาผมเล่น Mario Kart แต่ผมจะเริ่มตอนตรง 50 cc ก่อนเนี่ยแล้วแบบ 50 cc มันง่ายแถมรถมันก็ไม่ได้เร็วมากไงตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกเชี่ยไม่สนุกหรอก ซื้อมาทำไมว่าคุณควรจะซื้อเกมอื่นมามากกว่าไหมนี่แต่ว่าพอผมเริ่มเล่นไอ้100 cc 100 cc 150 cc อะไรเงี้ยสนุกนะฮะแล้วพวก ไอ้คนเล่นในพวก AI อะไรพวกนี้ผมเล่นกับคอมพิวเตอร์อยู่นะตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปเริ่มเล่นออนไลน์กับพวกคนจริงๆนะฮะแต่ว่าพวกคอมพิวเตอร์ตอนนี้มันพอเริ่มเปลี่ยนเป็นโหมด 100 cc หรือ 150 cc นี่คือมันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วอะแล้วแบบ 150 cc นี่คือมันโหมดยากเลยนะ รถเร็วบังคับยากแถมไอ้พวก AI พวกคนเล่นคอมพิวเตอร์แม่ง ฉลาดขึ้นนะฮะแม่งใช้ item ถูก <laughs> ถูกที่บางทีจะ เล่นให้ชนะมันเล่นยากมากเลยอะ แต่มันมี <laughs> เหตุผลอย่างหนึ่งที่มันเล่นยากนะฮะก็คือแบบ ไอ้ Mario Kart 8เนี่ยแบบมันมีโหมดสามารถมันมีโหมดให้บังคับด้วยการ อะไรอะ แบบเอียงเครื่องเล่นนะหมายถึงว่า แบบขยับโทรศัพท์เหมือนแบบเนี้ยไม่ใช่โทรศัพท์ขยับไอ้เครื่องแบบนั้นนะเพื่อที่จะบังคับรถได้นะฮะแล้วแบบมันผมไปเผลอไปเปิดโหมดนั้นไว้ไงแล้วแบบผมไม่รู้ว่าผมเปิดโหมดนั้นอยู่นะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลากูบังคับเกมนี้แล้วทำไมไอ้ตัวคนเล่นแม่งชอบขับไปทางขวาทั้งที่กูไม่ได้กดขวาวะ จริงๆเพราะว่าผมเอียงเครื่องอยู่ไปทางขวานิดนึงครับเราผมถือเล่นนะผมก็เลยเชี่ยเกมนี้แม่งเล่นโคตรยากเลยไม่ใช่ฮะสรุปคือเผลอเปิดในโหมดเอียงบังคับเอียงเครื่องไว้ก็เลย <laughs> พอไปปิดโหมดนั้นโอ้โหเล่นง่ายกว่าเยอะแถมเล่นสนุกกว่าเดิมเพราะว่าแม่งบังคับรถได้ไงเหี้ย แบบไม่ต้องพยายามจะให้ไอตัวคนตัวมาริโอที่ขับรถมาแม่งออกไปจากทางขวาเพราะว่าแม่งอยู่ๆมันก็แม่งจะขับไปทางขวาอยู่ได้เพราะว่าเอียงเครื่องมาทางขวาไง แต่พอรู้ตัวว่าเผลอเปิดโหมดนั้นไว้ก็ รู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูโง่จังว่าทำไมกูเผลอไปเปิดโหมดนั้นแล้วกูถึงไม่รู้ตัวจนถึงป่านนี้ แต่ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็พอก็เล่นเล่นไปเล่นยันดึกเลยวันนี้แบบ มันเล่นเพลินไง แล้วแถมเกมนี้แม่งมีด่านให้เล่นเยอะมากเลยอะแบบยิ่งมี DLC แล้วมันเพิ่มมา มีถึง128ด่านไอ้ Mario Kart เนี่ยไอ้เหี้ยเยอะว่ะ <laughs> นึกถึงดีๆ Mario Kart 8 Deluxe ก็คือเป็น Mario Kart ที่ มันขึ้น Nintendo Switch มันน่าจะเป็น Mario Kart ที่ดีที่สุดเท่าที่เคย เขาเคย Nintendo เคยสร้าง Mario Kart มานะฮะน่าจะขายดีที่สุดด้วยแหละแต่ นั่นแหละ ผมว่ามันสนุกดีนะไอ้เพลงด่านเพลงเกมอะไรก็สนุกดีบังคับก็ดีถ้าเกิดผมไม่เผลอเปิดโหมดไอ้ <laughs> เอียงเครื่องไว้นั่นแหละแล้วก็บังคับสนุกดีไอเทมก็สนุกดีนะฮะก็แบบเล่นมันดีนะแล้วถ้าเกิดไปเล่นกับพวกออนไลน์ก็น่าจะสนุกดีนะครับ นั่นแหละ แต่ถ้าไงเดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกันนะฮะเพราะผมอาบน้ำเรียบร้อยจัดห้องจัดที่นอนจัดอะไรปิดคอมเอา Nintendo Switch ไปเก็บตรงนู้นเรียบร้อยนะฮะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมนอนแล้วก็ถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับเย้